ทางมูลนิธิอิมมานูเอลนะครับ เราก็ได้ช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์เนี่ย ในเขมรนี่เราช่วยมากี่รายแล้วครับเนี่ย เฉพาะในเขมรเนี่ยครับ
ใน
ที่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเขมรเฉพาะคนไทยเนี่ยตอนนี้มันมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับเพราะว่าตัวเลขเราขยับทุกวันนะครับ มันมีการร้องขอทุกวัน วันนี้ก็รับแจ้งครับ กลับมาทุกวันนะครับ แล้วก็ยังมีคนถูกหลอกเข้าไปทุกวันเช่นเดียวกันครับ
โอ้โฮ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เฉพาะมูลนิธิอิมมานูเอลแห่งเดียวนะฮะ ที่ช่วยมาเนี่ย หนึ่งพัน กว่าคนแล้วนะครับ กี่ปีแล้วครับ
ใช่
นับตั้งแต่เคสแรกของเขมรนี่ปีไหนครับ ผมจะได้ เอ่อ ประชาชนคนไทยจะได้นึกถึงภาพว่าปัญหามันจากตรงไหน
ครับมูลนิธิอิมมานูเอลเราเริ่มช่วยเหลือคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ในประเทศกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ที่เริ่มบันทึกสถิตินะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเองเราก็รวบรวมข้อมูลเขาเรียกว่าทำงานวิจัยก่อนครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นมันมันเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือไม่ครับ จนเราผ่านการตกตะกอนแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงเราชัดเจนในทางกฎหมายเองเนี่ยเราก็เลยได้เริ่มที่จะช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาครับ
ท่านผู้ชมลองนึกภาพตาม
ในตึกสแกมคอมพาวด์
เออ ท่านผู้ชมนึกภาพตาม เฉพาะปี หกห้า มา จนกระทั่งปัจจุบันถึงปี หกแปด เนี่ยก็เฉลี่ยก็ประมาณ สาม ปี แต่ สาม ปีเนี่ยเฉพาะมูลนิธิแห่งเดียว ซึ่งเป็นมูลนิธิของภาคเอกชนด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะใหญ่อะไรเนี่ยนะครับ ก็ได้ช่วยคนตั้งพันกว่าคนแล้วอะ แล้วนึกดูเนี่ยนะมูลนิธิอื่นๆอีกล่ะ แล้วก็ทั้งคนที่ยังเหลืออยู่อีกล่ะ ที่ยังไม่ได้ช่วยออกมา มันจะมหึมโหฬารสักขนาดไหนกันเชียวท่านผู้ชม แล้วนี่ที่กำลังคุยกับเราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ท่านผู้ชมเรียนแจ้งท่านผู้ชมนะฮะว่า เอ่อ ในอีกส่วนของออฟฟิศของทางมูลนิธิอิมมานูเอลนี่ก็กำลังคุยกับผู้ที่มาร้องขอให้ตามหาลูกหลานญาติเยิดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีเข้ามาแจ้งเป็นรายวันเลยครับมาวันละหลายหลายรายเลยครับที่เกิดขึ้น
อ่า ช่วงนี้หรือนับตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่มาแจ้งเป็นรายวันเลยเนี่ยครับ
อ่าช่วงนี้จะหนักหน่อยครับตั้งแต่ปกติเนี่ยอืมก็มีแจ้งเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันรู้สึกว่ามันจะเยอะเป็นพิเศษครับมันเยอะแบบทวีคูณนะครับตั้งแต่ประกาศปิดด่านครับก็เลยแปลกว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้ยังไงเราคิดว่าการปิดด่านเนี่ยจะช่วยลดปัญหาอ่าการถูกหลอกไปในกัมพูชาได้ครับแต่กลับกลายเป็นว่าตั้งแต่ปิดด่านปลายเดือนมิถุนาเนี่ยครับมันมันเพิ่มครับตอนนี้มันสถิติมันดีดมันพุ่งครับก็เราเลยได้ทราบว่าจริงๆไอ้ไอ้พวกแก๊งอาชญากรพวกเนี้ยมันไม่เคยสน ด่านอยู่แล้วใช่ไหมจริงๆมันอยู่เหนือกฎหมายมาตั้งนานแล้วไม่สนใจครับกฎหมายใครจะบังคับใครจะกำหนดกรอบกรอบเกณฑ์เขาไม่ได้สนครับเขาทำ หน้าที่ของเขาคือการเอ่อ หลอกลวงผู้คนการค้ามนุษย์การ โกงเงินผู้คนเนี่ยฮะ เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะ กระทำงานของเขาอะครับก็คือ เขาใช้ช่องทางธรรมชาตินะครับแล้วเขาไม่ได้สนรัฐบาลประเทศไหนเขาจะพูดใครจะคว่ำบาตรใครจะประณามอะไรนะครับเขาก็ยังทำต่อเนื่อง ครับ
โอ้ โอ้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกใจมากท่านผู้ชมฮะ ว่าพอปิดด่าน เอ้า ปัญหามันก็ต้องน้อยลง การหลอกลวงก็ต้องน้อยลงนะครับ แต่ทีนี้ปรากฏว่าปิดด่านเนี่ย มีผู้มาร้องกับเรามากขึ้น ซึ่งก็แปลความได้หลายอย่างอะฮะท่านผู้ชม ว่ามันอาจจะเท่าเดิม แต่คนเดือดร้อนอยากจะหนีหลบหนีออกมา หรือมันอาจจะยังไงก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่ที่แน่ๆมันมีคนมาร้อง อยากจะให้ช่วยเหลือเนี่ยเยอะมากขึ้น นี่เท่ากับว่า เอ่อ พวก พวกแก๊งเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่ตลอดนะครับ มันลดลงไปมากไหมครับ จากที่ก่อนที่จะปิดด่าน หรือมันเท่าเดิม หรือมันมากกว่าเดิม เท่าที่ทาง เหยื่อหรือใครต่อใครที่เรามีทีมงานอยู่ในเขมรกัมพูชาเนี่ยพอจะบอกเราอะครับ
ครับจริงๆมันเพิ่มขึ้นตามสถิติในทุกปีนะครับมันกราฟมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เราเราเริ่มทำมาตั้งแต่ปีต้นปีหกห้าครับก็ตอนนี้มันก็ปลายปีหกแปดใช่ไหมครับ ก็สามปีเศษแล้วเอ่ม มันสถิติมันพุ่งครับแล้วก็ยิ่งช่วงนี้เราเราเห็นได้เลยตั้งแต่มันมีเรื่องของการหลอกไปบังคับบัญชีม้าเนี่ยครับ เรื่อง เรื่องพวกเนี้มันทำให้ยอดของเหยื่อที่ถูกหลอกเข้าไปอยู่ในสแกมคอมพาวด์เนี่ยมากขึ้นครับ
ปัจจุบันนี้ยังมี เอ่อ เครือข่ายที่เราประมาณว่าอยู่ในเขมรบรรดาพวกลูกมือทั้งหลาย ก็คือคนที่ เอ่อ ทำงานที่ถูกหลอกไปเป็นสแกมเนี่ยอยู่ในเขมรเนี่ย เอ่อ น่าจะเป็นแสนแสนคนอยู่ไหมครับ
เป็นน่าจะ มันต้องมีอยู่แล้วครับ ยังยังเหมือนเดิมนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็เป็นแสนๆเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ไม่ไม่ได้เกินจริงครับเพราะว่า ผมยกตัวอย่างนี้ครับพี่หมูก็คือไอ้ไอ้สิ่งที่รัฐมนตรี หรือผู้ช่วยรัฐมนตรีของทางเกาหลีใต้ได้ทำการบินเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนเอ่อเกาหลีหรือว่าจะกวาดล้างเนี่ยฮะ จะมาปราบเนี่ยครับคือมาปุ๊บเนี่ยเขาก็พาไปตึกร้างครับหมายถึงว่าไม่อยู่แล้ว เขาออกไปก่อนที่เขาจะมาแล้ววันสองวันนะครับความหมายคือเขาทำอะไรอยู่ครับกัมพูชาเขาแหกตาแม้กระทั่งรัฐมนตรีของเกาหลีใช่ไหมครับเขาโกหกของ เขาโกหกผู้คนมาตลอดอยู่แล้วเนี่ยขนาด ยิ่งเป็นข่าวใหญ่อย่างเงี้ยครับเขายิ่ง <laughs> เขาก็ยังกล้าปฏิเสธอยู่เขาไม่จัดการนะครับ มันมันเป็นความ มันมันเห็นได้เลยว่าเขาเป็นประเทศที่เราเชื่อถือเขาไม่ได้จริงๆครับ เห็นไหมครับ ขนาดท่าน ทางการทางสื่อประณามเขาไปแล้วมันก็ยังไปบอกเขาให้หนีอยู่ มันเราเราเห็นอย่างนี้มาหลายครั้งมันเป็นภาพซ้อภาพซ้ำครับ มันเป็นเรื่องราวซ้ำๆที่ เคยทำมาก่อนนะครับ เมื่อก่อนทางการไทยเข้าไปก็ถูกย้ายออกไปหรือว่าทาง
ครับ
สหประชาชาติเข้าไปเองนะครับ อินเตอร์โพล
อืม
เอ่ออินเตอร์โพลเนี่ยเข้าไปกันนะ ไม่อยู่ครับเขาย้ายไปก่อนก็จะ
อืม
ได้แค่ปลายๆครับเขาเอากลับไปหกสิบเจ็ดคนอะไรแบบนี้ครับ มันมันไม่ใช่ การปราบที่จริงครับมันมันเป็นการละครครับซึ่งภาพนี้ที่ออกมายืนยันได้ว่าเขาไม่เลิกหรอกครับ ถ้าไม่เด็ดขาดกับเขาจริงๆ
ตอนที่พีกที่สุดของอุตสาหกรรมนี้เรียกเป็นอุตสาหกรรมได้ไหมครับ อุตสาหกรรมการ การ การ การปล้นเงินปล้นปล้นเงินคน
การค้ามนุษย์
อา
ใช่ครับ
เรียกอย่างงี้ก็ได้
อุตสาหกรรมใช่ครับได้ครับเพราะว่าอเมริกาเป็นคนประณามมันเป็นแล้วก็สื่อเอ่อระดับโลกฮะอย่างผมต้องขอ ยกตัวอย่างอย่างของแอมเนสตี้เองเขาก็ประณามนะครับของอเมริกาเองเขาก็ประณามว่า ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์
อุตสาหกรรมการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์อาถูกต้องต้องสมควรเรียกอย่างนั้น
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช่ครับ เขาใช้
แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมชุมโจรซ่องโจรอยู่ในประเทศ
ใช่ครับ
อาจจะเรียกอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ ตอนที่พีกที่สุดเนี่ย
ใช่ครับ
อุตสาหกรรมนี้ อ่า ว่ากันว่ามีคนที่ถูกหลอกไปทั้งเต็มใจไม่เต็มใจถูกบังคับข่มขู่นี่ถึง สองแสน เลยเหรอ หรือมากกว่านั้นไหม คุณจารุวัฒน์คิดว่า
ถึงครับ ผมว่าถึงสองแสนครับแล้วก็ถ้ายังปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นสามแสนสี่แสนนะครับ มันสร้างอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นนะครับพี่หมูครับที่กำปอดใหญ่ขึ้นนะครับไอ้ตรงบาเวตก็ขยายฐานแบบ โอ้ใหญ่มากนะครับแล้วรวมถึงเสียนวิวที่เขากำลังถมทะเลเนี่ยเขาทำ จะสร้างคาสิโนเพิ่มและไอ้คาสิโนที่เขาว่าใครไปเล่นนะครับมันมีเยอะขนาดนั้นใครจะไปเล่นใช่ไหมครับมันจะไปเล่นยังไงกันไหวใช่ไหมครับใน มาเก๊าเองก็มีแค่แค่กี่จุดเองในลาสเวกัสเองมันก็แค่จุดๆเนี่ยครับแต่นี่สร้างเต็มประเทศเนี่ย จริงใครบินไปเล่นขนาดนั้นครับใครเป็นลูกค้าเขาขนาดนั้นครับ เขา สร้างฐานสแกมเมอร์ใหม่ซึ่งเขาจะเอาเรื่องของคาสิโนเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ยมาบังหน้าครับแล้วสุดท้าย ด้านหลังนี่คือ อุตสาหกรรมการค้ามนุษย์อุตสาหกรรม scam นะครับในเขาไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับเรื่องของการ scam เนี่ยคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันใหญ่อะไรเป็นพิเศษครับมัน ขนย้ายกันได้นะครับแล้วเขาก็กระจายจุดทั่วประเทศของเขาแบบนี้ครับพี่พี่หมูครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมดูภาพกราฟิกนี้บนหน้าจอ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทางคุณจารุวัฒน์ได้กรุณาเอ่ยถึงให้ข้อมูลมานะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณภาพจากกราฟิกจากทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี สถานีโทรทัศน์ดิจิทัล ความคมชัดสูงช่อง สามสิบสี่ เอช ดี สามสิบสี่ ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ก็คือพื้นที่ตรงใจกลางนี่ก็คือวาดตามแผนที่ สัดส่วนอาจจะ อ่า เอ่อ อาจจะเล็กนิดนึง แต่ว่าพอจะเห็นภาพชัดทั้งหมดว่านั่นก็คือของ ของประเทศกัมพูชา แล้วทีนี้ไอ้บรรดา แหล่งสแกมเมอร์ ใช้คำว่าแหล่ง หรือจะเรียกว่าชุมโจรสแกมเมอร์ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ เอาว่าแหล่งใหญ่ๆของมันเนี่ย ถ้านับบนหน้าจอเนี่ยมันจะมีอยู่ สิบสาม แหล่งท่านผู้ชม นับตั้งแต่ด้านบนที่ติดกับชายแดนไทยนะฮะ ด้านบนก็คือจอมกสัน โอเซเมต ปอยเปต เอ่อ ปะเซอร์พลุม ธมอดา อย่างเงี้ย แล้วก็ไล่ลงมาทางตะวันตกเกาะกง โปตุม ซาโกโล สีหนุวิล กัมปอด บาเวต เจเลทม ตาแก้ว รวมกระทั่งถึงพนมเปญนะฮะ แต่ว่าอันนี้ สิบสาม ชุม สิบสาม ชุมโจร สิบสาม แหล่ง แต่คุณจารุวัฒน์ให้ข้อมูลกับผมนะครับ บอกว่ามันมีตั้ง ห้าสิบสาม แหล่งเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ อันนี้ ห้าสิบสาม แหล่งเนี่ยเป็นเป็นผลงานวิจัยของทาง Amnesty นะครับ แต่ของ อิมมานูเอล เองเราบันทึกจากการ ช่วยเหลือกลับมาเอ่อบันทึกจากผู้เสียหายครับที่ไปอยู่นะครับ จากพิกัดที่เขาไปอยู่เนี่ยจะมี ห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ ซึ่งก็กระจายตามจังหวัดที่เห็นเนี่ย สิบสาม สิบสาม พื้นที่ในในภาพนะครับ ก็แต่ละจุดเนี่ยก็จะมี เอ่ออาจจะมีหลายมี สองสาม compound เนี่ยครับอย่าง ปอยเปตนี่อาจจะมีเยอะหน่อยครับ เราเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อาจจะไม่ได้ซอยย่อยปอยเปตซะซะทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแค่ปอยเปตถ้าสมมติเราจะไปนับ ไอ้ไอ้ ฐาน scam เล็กๆครับมันมันมันเป็น สามสิบสี่สิบ จุดแน่นอนครับในปอยเปตนะครับ เพราะมันมีแทบจะทุกอัน เพราะคาสิโนในปอยเปตเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมระบุว่า ห้าสิบเอ็ด จุดเนี่ยมันจะเป็นฐานที่มีลักษณะคล้ายๆเอ่อ compound ใหญ่นะครับ ก็คือเป็น กำแพงสูงแล้วข้างในมีตึกหลายตึกนะครับ มี สิ่งอำนวยความสะดวกครบอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น ร้านอาหารที่นอนสำนักงานนะครับคาราโอเกะ entertainment เนี่ยมีคาสิโนที่ที่อาจจะอยู่ด้านในด้านด้านในตึกด้วย แต่ส่วนใหญ่คาสิโนจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ทำรั้วแบบ ไม่ได้ขังไม่ใช่รั้วสูง แบบแบบ compound scam ครับ แล้วก็จะมีบางจุดอย่างที่บาเวตที่น่าสนใจนะครับ ก็คือข้างหน้าเป็น เป็นคาสิโนใหญ่ครับ ก็มีคนเล่นจริงนะครับ แต่อยู่ชายแดนเวียดนาม แต่ข้างหลังเนี่ยครับ <laughs> คือฐาน scam หมดเลยที่ขังผู้คนไว้ข้างบนนะฮะ มีขังอยู่ เอ่อหลายชาติมากนะครับ คนไทยเองก็ มีอยู่ในบาเวตในในตึกหลังคาสิโนเนี่ยหกเจ็ดร้อยคนนะครับ เราก็ยังมีข้อมูลอยู่นะครับ
ครับ แต่ละ compound แต่ละ compound ที่บอกว่ามี ห้าสิบสาม อ่า เอายึดตัวเลข ห้าสิบสาม ก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้ ห้าสิบสาม compound ทั่วประเทศกัมพูชา แต่ละ compound เนี่ยก็คือมัน เอ่อ เอ่อ เฉลี่ย compound หนึ่งมันต้องมีคนอยู่สักเท่าไหร่อะฮะ องค์ประกอบของ compound ก็คือมันต้องมีสถานที่กักขัง มีสถานที่ทำงาน มีรั้วล้อม มีรั้วลวดหนามอย่างกับค่ายทหารห้ามหนีออกมาด้วยนะครับ อ่า มัน มันจะน่าจะคนสักเท่าไหร่ฮะ แต่ละ compound มันใหญ่ไหม
ใน compound ใหญ่ๆที่ผมบอกครับก็ดูด้วยตาเปล่าได้นะครับก็สามพันนี้เป็นเรื่องสบายเลยครับแต่ ต้องคูณ คูณแปด ผมว่าคูณสิบเลยก็ได้เพราะว่าในห้องหนึ่งเขาไม่ใช่ให้คนอยู่ โดยตาเปล่าเราเห็นห้องหนึ่งควรจะนอนได้สักสองคนใช่ไหมครับแต่ว่าในห้องหนึ่งเขานอนกันแปดเก้าคนนะครับ ซึ่งอันนั้นก็คำนวณไปได้ครับว่ามันต้องมีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย คนนะใน compound ใหญ่ๆนะครับในจำนวนการขังคนนะครับถ้าสมมติว่าเขามี คนที่ถูกหลอกเข้าไปหรือพนักงานของเขาเองก็ช่างนะครับเราเห็นด้วยตาเปล่าเราคำนวณได้ครับแล้วจากคำ ให้ให้สัมภาษณ์ของผู้เสียหายคำให้การของผู้เสียหายเองเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าห้องหนึ่งนอนกัน เยอะมากนะครับบางห้องแปดคนสิบสองคนบางห้องยี่สิบคนสามสิบคนนะครับมันแล้วแต่จุดแล้วแต่พิกัดถ้าเมื่อไหร่คนเขาเยอะเขาก็จะ เขาเลยอัดผู้คนไปให้ได้เยอะที่สุดแล้วสิ่งที่ไอ้พวกสแกม compound พวกนี้ต้องการก็คือคนนะ คนเอามาใช้เพื่อบังคับแรงงานนะครับเพื่อใช้ในเพื่อใช้ในการโทรไปหลอกคนเนี่ยครับหรือพิมพ์แชทนะครับ
ครับ อืม คือ ท่านผู้ชมดูที่ฮะ กระจัดกระจายใน ในแผนที่เนี่ยอยู่ทั่วประเทศ แต่ว่ากระจัดกระจายเยอะหน่อยก็อยู่ตามชายแดนไทยนี่แหละ ที่กัมพูชาเนี่ยตั้งใจจะมาตั้งอยู่ตรงนั้น เพราะมันจะรวมแล้วก็ เอ่อ เจือสมไป กับพวกกาสิโน พวกเว็บพนัน พวก เอ่อ สแกมเมอร์ อะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นแหล่งฟอกเงินอยู่ในตัวก็ด้วยนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ตั้ง ห้าสิบสาม คอมพาวด์ ถ้าจะมาบอกแบบนี้คนก็อาจจะ ไม่ค่อยเชื่อนะ แต่ แต่ว่าพอบอกว่าเป็นไง เห็นไหม แค่ยึดทรัพย์คนเดียวเฉินจื้อเนี่ย ก็ ห้าแสนล้านบาทเข้าไปแล้วเนี่ย เออ โอ้โห มันอุตสาหกรรมของประเทศนี้โดยเฉพาะก็แปลว่าเขาตั้งใจที่จะให้เป็นอุตสาหกรรมจริงๆ เมื่อก่อนเขาบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ จี ดี พี มารายได้มาจากพวกนี้ ผมเองก็เอาตรงๆ ผมก็ไม่ค่อยค่อยจะเชื่อ เพราะว่า เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันต้องใหญ่มากๆ มัน มันต้องเป็นตัวเลขที่มัน มันเวอร์ไปนิดนึงไหมนะฮะ เวอร์มากๆเลยแหละ แต่ว่าพอเห็นแบบนี้ดูข้อมูลหลายๆอย่างผสมผสานกันเข้าไปต่อจิ๊กซอว์เข้าไป โอ้โห มันเป็นไปได้สูงมากเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จี ดี พี มันมาจากกิจการนี้โดยเฉพาะ